สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสอน backup ข้อมูลนะครับ หลังจากคราวที่แล้วครับ เราสอน backup ข้อมูลโดยการ backup ข้อมูลทั้งเว็บไซต์ แล้วก็ทั้งฐานข้อมูลทั้งก้อนเลยนะครับ คราวนี้เราจะมา backup ข้อมูลโดยใช้ปลั๊กอินกันนะครับ คราวที่แล้วเราทำเป็น shop เก้าเก้า แล้วก็ shop หนึ่งสองสามครับ โดยการที่เอา shop เก้าเก้าเนี่ย ย้ายมาเป็น Copy มาเป็น shop หนึ่งสองสามนะครับ ทั้งก้อนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ย้ายเว็บไซต์นะครับ เข้าไปที่หลังบ้านนะครับ แล้วเลือกปลั๊กอินนะครับ แล้วก็เพิ่มปลั๊กอินใหม่ ชื่อปลั๊กอินคำว่า All in one นะครับ All in one ดับเบิลยู พี Migration นะครับ ตรงนี้กดติดตั้งตอนนี้นะครับ แล้วก็ใช้งาน เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ให้เรากดคำว่าส่งออกข้อมูลนะครับ กดไฟล์ครับ รอทำการส่งออกข้อมูลนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ส่งออกข้อมูลแล้วครับ สามสิบ เมกะไบต์ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด กดบันทึกไฟล์ครับ การทำการทำการบันทึกไฟล์ลงในเครื่องนะครับ สมมติว่าเราอยากจะทำ restore กลับมานะครับ ทำยังไงนะครับ เราก็ติดตั้ง WordPress นะครับ สมมติว่าเราเรา backup เก็บไว้แล้ว แล้วเราอยากจะนำเว็บไซต์กลับมาใหม่นะครับ เราก็ติดตั้งเว็บไซต์ใหม่ครับ สมมติว่าชื่อ shop เจ็ดแปดเก้ากันครับ แล้วก็ไปเอา WordPress มาใส่ใหม่นะครับ แล้วก็ไปสร้างฐานข้อมูลมาใหม่นะครับ ตรงนี้เราก็ปิดเลย สร้างฐานข้อมูลใหม่ครับ shop เจ็ดแปดเก้านะครับ ตรงนี้เรา Copy ข้อมูลให้เสร็จก่อนนะครับ พอย้ายไฟล์เข้ามาเสร็จแล้วครับ ที่ shop เจ็ดแปดเก้าครับ คราวนี้เราก็มาที่ Database นะครับ ที่ เจ็ดแปดเก้า ครับ ก็มาดู Database ว่าสร้างหรือยังครับ อีกรอบหนึ่งครับ เจ็ดแปดเก้า สร้างแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เข้า shop เจ็ดแปดเก้า นะครับ เพื่อติดตั้งตัวเว็บไซต์นะครับ ที่เราโยนไฟล์เข้ามาเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เราก็ติดตั้งธรรมดาครับ ไม่ได้มีอะไรตรงนี้ ส่วนชื่อตรงนี้เว็บไซต์ครับ เราก็กรอกไปมั่วๆเลยครับ ไม่ต้องสนใจ แอดมินก็ใส่เข้าไปรหัสหนึ่งสองสามสี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกู้ข้อมูลอันเก่ามาใส่อันใหม่ เพราะฉะนั้นอันเก่าอันใหม่ที่เราสร้างมาเนี่ย เราไม่ต้องสนใจอะไรนะครับพอติดตั้งเสร็จแล้วเราเข้าหลังบ้านทันที เดี๋ยวลองดูที่หน้าบ้านก่อนก็ได้นะครับ หน้าบ้านก็จะเป็นตัว original ครับ ไม่มีอะไร เสร็จแล้วเราก็เข้าหลังบ้านนะครับ เข้าหลังบ้านเนี่ย เราก็ไปโหลดปลั๊กอินเลยนะครับ ตัวเดิมครับ All in one พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดใช้งาน เสร็จแล้วก็มาด้านซ้ายมือครับที่ All in one เรากดใช้งานแป๊บนึงก่อน เสร็จแล้วเรากดคำว่านำเข้าข้อมูลนะครับ ก็เอาข้อมูลที่เราไปอัพไว้เมื่อกี้นำเข้าเข้ามานะครับ กดไฟล์ครับเขาบอกว่าอัปโหลดได้สูงสุดแค่ สี่สิบ เมกนะครับ ถ้าเอาเกินนี้ก็ต้องวิธีเพิ่มขนาดนะ เข้าไปอ่านครับ วิธีทำไม่ได้ยาก พอเสร็จแล้วกดดำเนินการครับ ก็กำลัง backup ข้อมูล ไม่ใช่ backup กำลัง restore ข้อมูลกลับมาที่เดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กดเสร็จสิ้น คราวนี้ไปดูที่หน้าบ้านครับ กด refresh ดู นี่ครับ ก็จะได้ข้อมูลเดิมกลับมานะครับ ตรงนี้เราก็กด refresh หลังบ้านกด refresh ครับ เข้า login ใหม่ ปลั๊กอินอะไรที่เคยใส่เข้ามาครับ ก็จะมาเรียบร้อยแบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว ก็จบกระบวนการเสร็จสิ้นการ backup โดยใช้ปลั๊กอินนะครับ